สบายดี แม่ค้าน้อยขายหยัง
ขายดี
อ๋อ อันนี้เป็นหยังอันนี้
อันนั้นไข่ ไข่นึ่ง
ไข่นึ่งใส่ถุงนึ่งเนาะ อ๋อ ไข่นึ่ง ปิ้งไก่ ปิ้งเป็ด ไข่ลูกครับ อันนี้เป็นหยังนี่ หมูวะ หมูส้ม
อันนั้นปลาส้ม
ส้มหมูปลาส้มเนาะ อ๋อ อันนี้ขายจังได
20,000
20,000 กีบเนาะ อ๋อ โดย โดย โอ้ ครับ มีแต่ของแซ่บทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นหยังอันนี้ ซุปผักเนาะ
ส้มผักกาด
อ๋อ ส้มผักกาดเนาะ น้องสาวชื่อหยัง น้องสาวเนี่ย
ชื่อเมษา
น้องเมษา ธันวา
นะ
บ่ จักปีแล้วน้องสาว
15
15 ปีเนาะ ขายของอยู่นี่ประจำเลยวะ
ขายเฉพาะอันเพิ่นมาเปลี่ยนท่อตอนแลง
อ๋อ แล้วหมกหยังอะนะ
อันนี้หมกเครื่องในปลา
หมกเครื่องในปลา อ๋อ โดย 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 โอ้ พี่น้อง ปิ้งนกก็มีแม่นนกกระทาวะนี่
แม่นแล้ว
ปิ้งนกกระทา เงินก่อน เพิ่นใส่เอ็นหมูนำเนาะ
แม่น
อันนี้คือส้มปลา แต่ว่าเพิ่นจะใส่หนังหมูพร้อมพี่น้อง โอ้ พอดีแซ่บเลยพี่น้อง บ่มีส้ม คักขนาดเลย กินแกล้มเบียร์มื้อแลงเนาะ
ลากิน
ถ้าขายของเนาะ ผมอยู่ที่ตลาดเมืองไซ แขวงอุดมไซครับ ตลาดแลง อาหารชาวลาวเหนือครับ เจอของแซ่บอีกแล้วครับ อันนี้ขายจังไดอันนี้ 10,000 กีบ มะค้อเนาะ สุกหรือยังอันนี้ เอาอันหนึ่งไหมคะ มะค้อ ติดใจเลยพี่น้อง มาเที่ยวลาวเหนือกินมะค้อนะ ทางวังเวียงหลวงพระบางครับ กินแซ่บขนาดเลย โอ้ ขอบใจเด้อ โอ้ กุ้งตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ปลาหยังอันนี้ ปลากินหญ้าบ่นี่ ตัวงามเนาะ สดขนาดเลยพี่น้อง ปลาธรรมชาติ ตลาดหนองแมงดา ตลาดแลงประจำเมืองไซ แขวงอุดมไซครับ หมากแตงขาว หมากถั่ว หอยใหญ่พี่น้อง หมากถั่วยังไม่คานี่นะ
30
โอ้ 30,000 กีบเนาะ หน่อขมไหมพี่น้อง หน่อบักใหญ่ครับ ช่วงนี้ที่ลาวเหนือเป็นฤดูกาลกินหน่อไม้ขมครับ หน่อไม้เกิดในช่วงเดือน 1 เดือน 2 เป็นต้นไปนะครับพี่น้อง มาชมด้วยกันครับ บรรยากาศช่วง 4 โมงกว่าๆ ครับ หลังจากที่กลับมาจากเวียดนามครับ แม่ค้า อันนี้เป็นหยังแม่ค้า อันนี้ อ๋อ <laughs> ส้มบ่ ส้มพี่น้อง
เดี๋ยวเอามะเฟืองใส่ไหม
อ๋อ มะเฟือง
มะเฟืองแซ่บเลย
ใส่ต้มไก่พี่น้อง แซ่บ
ใส่ไหม
ที่ลาวเหนือครับ ผักอาหารธรรมชาติหลายครับ บ่ว่าจะเป็นหนองเขียว อุดมไซ เมืองขวา พงสาลีครับ เต็มไปด้วยพืชผักท้องถิ่นครับ ช่วง4 โมงพอดีเลยครับ4 โมงแลงคนกำลังมาหาซื้ออาหารกินแลงครับ บรรยากาศครับ ผักสดหลายๆพี่น้อง โอ้พี่น้อง อันนี้แม่นต้นกระเทียมครับ ต้นกระเทียมสด ต้นใหญ่ๆพี่น้องนี่ คนมาหาซื้อของกินหลายขนาดเลยครับ ตลาดแลงหนองแมงดาเมืองไซแขวงอุดมไซครับ พี่น้องชนเผ่าต่างๆ ขายของกินครับ น้ำยานางแล้วก็พวกเครื่องแกง มะเขือ พี่น้องครับ ผักสะแงงใบยานางเนาะอันนี้เนาะ ใบยานางงามๆพี่น้องนี่นะนี่ พี่น้อง ที่เมืองไซครับ หอยจูบหอยขมหลายขนาดเลยครับ เมืองไซแหล่งหอย ผักบุ้งครับร้านนี้ครับ ผักกูด ผักกูด อันนี้ขายยังไงนี่นะ กองละ5,000เนาะเอาซื้อซอยสองกองเอา10,000กีบ หนึ่งกินลวกกินแซ่บพี่น้องลวกกินจ้ำเจียวไปซื้อไปซุปกินแมลง คือจะกิน ผักกูดนะพี่น้อง
เนาะ เคยมาเอาสิ
เอาแต่ผัก ผักกูดโดย อันนี้เทาบ่นี่ เทาตามห้วยเนาะ หอยต้มสุกแล้ว หอยดิบพี่น้อง มีแต่ผักสดครับพี่น้องหลายขนาดเลยผักขึ้นบ้านฮะนะ ผักคาดครับผักแว่น ผักกูดพี่น้อง หอยเชอรี่ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับ อันนี้คือในห้อม ขายของอาหารพื้นบ้านครับ ผักซีงามๆครับพี่น้อง ผักซีผักกูด อันนี้แมงกุจี้ครับพี่น้องครับ แมงกุจี้ก็มีเนื้อลมควันที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดเมนูออหลามมานะโอ้นกก็มีแม่พี่น้องนี่ นกมีอยู่5ตัวครับ ยอดมักถั่วอันนี้พี่น้อง ข้างในของตลาดครับจะเป็นร้านขายพวกหนังต้มแล้ว แล้วก็มีมักฝัก หอยครับ อันนี้ซุปผักเอาไปซุปครับพี่น้องนี่ครับ แล้วก็มีหนูหวายลงควันแล้วหนูแห้งนะ แซ่บบ่ แม่ค้ากินกล้วยครับพี่น้อง อันนี้ไข่แผ่นเนาะอันนี้เนาะ
เออไข่แผ่น
อ๋อ อันนี้มันสุกหรือยังอันนี้ ยังบ่สุกเนาะยังดิบอยู่เนาะเอาไปจื้นว่านี่
เออจืนก็ได้เอาคางก็ได้
อ๋อโดย <laughs>
เดี๋ยวนี้กินก็ได้คือกัน
โอ้พี่น้องจักปลาอย่างนี้ฮะ
ปลารสแรด
ปลาลอดแรดขายจังไดอันนี้
ปลากันกอง50
กองละ10,000กีบบ่ป้าส่วนพี่น้องปลาลอดแรดบ่
ปลากันกล้วย
ปลาก้านกล้วยปลาลอดแรดพี่น้อง
ปลากันกล้วย
กองละ50,000กีบผมแม่พี่น้องปลาเลยนะนี่โอ้ปลาดุกใหญ่แม่พุ่นนะ ตัวบ่ใหญ่เลยครับปลาหานะครับพี่น้อง ลึกแล้วปลาแม่ปลาบ้านเพื่อนครับตัวบ่ใหญ่เลยนี่ครับ หอยเล็บม้าครับ ใครที่มากินผักกินจีนี่มาลูกครับพี่น้องทางลาวเหนือครับ ตลาดแลงตลาดเช้าเต็มไปด้วยพืชผักท้องถิ่นครับ หอยขมครับพี่น้องที่เป็นขายครับ อันนี้ปลาลงควันครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับโซนขายอาหารพื้นบ้านพวกเมนูผักครับ สดๆเลยผู้คนมาหาซื้อของกินหลายขนาดพี่น้อง เดี๋ยวเขาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในของตลาดครับจะมีโซนขายพวกอาหารที่ อาหารกินสุกนะครับ อันนี้ใบมันต้นเนาะอันนี้เนาะ ใบมันต้นผักคาดผักยางแม่นี่ ผักน้ำเนาะอ๋อ ปลาของเด็ดพี่น้อง ด้วงมะพร้าว ของเด็ดแล้วก็มีหูครับเห็ดครับ เห็ดหูหนูแล้วนี่นะ คึกคักครับของขายหลายโดยเฉพาะพวกผักพื้นบ้านพี่น้องผักน้ำผักบุ้งแล้วก็มีหอยขมหลายตลาดนี่ครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายหอยให้กันครับพี่น้อง หอยผักน้ำผักบุ้งครับ พวกไก่พวกเป็ดครับพี่น้องเต็มตลาดเลยครับพี่น้อง โอ้หลายแฮงเลยนี่
เอาเป็ดเอาไก่บ่โล 85 โล85
<laughs> รู้แต่ก็ รู้ละ85,000กีบเนาะโอ้ตัวบ่ใหญ่พี่น้องเป็ดนะ มีสองอ๋อมีสองราคาครับ อันนี้แม่นโลละแสนอันนี้แม่นโลละ85ครับพี่น้อง โดย ไก่พันธุ์พี่น้องเป็ดใหญ่ครับ อันนี้ไก่ดำพี่น้องครับร้านนี้นะนี่ ว้าตัวไก่ดำพี่น้องนี่ ตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้ใหญ่ครับไก่ดำนะนี่ครับ ร้านขายไก่ร้านขายซีนครับ อันนี้ไส้อ่อนควายเนาะ ไส้อ่อนควายพี่น้อง หางควายตีนควายครับ นี่คือตลาดประจำเมืองไซครับ ตลาดหนองแมงดาครับโอ้พี่น้อง ตีนควายพี่น้องครับหนังควายร้านนี้นะครับ เนื้อสดครับซอยจูด้วยครับพี่น้องตับหวาน นี่ก็เป็นร้านขายพวก เส้นครับพี่น้อง เส้นข้าวเปียกเส้นเฟอครับร้านนี้ครับ <laughs> ข้างในของตลาดครับเต็มไปด้วยผู้คนมาซื้อของกินแรงครับ ปิ้งลูกชิ้น ลูกชิ้นทอดอันนี้พี่น้อง ลูกชิ้นทอดแล้วก็มีพวกเจียวชิ้นดาด 8,000 กีบ
แสนหนึ่งมาดอก
โอ้ข้าวต้มขนมพี่น้องครับ ผัดหมี่ คั่วข้าวปุ้น แม่ค้าคั่วข้าวปุ้นขายจังไดแม่ค้า เอาแน่ถุงหนึ่งเด้อ เอาคั่วข้าวปุ้นถุงหนึ่ง หาเงินไหมค้า อันนี้ขายจังไดนี่แม่ค้านี่ อ๋อ3,000 กีบเนาะไข่ลูกเป็ด เอาอันนึงเอาชุดหนึ่งเด้อ หาเงิน ไปเที่ยวไซมาแรง ไปเต้นมาโอ้อยู่ห้านใดอยู่ห้านใด สาลิกาบ่เลือกชิตาไปหาเด้อ สาวหางเครื่องครับ <laughs> สาวแดนเซอร์ ขนมรังผึ้งครับ อ๋อไส้อั่วเนาะ ไส้อั่วครับ เห็ดพอดีกินเลย พอดีอิ่มหนึ่งครับ หน่อขมครับพี่น้อง ยามนี้มาทางลาวเหนือนี่ทุกตลาดมีแต่หน่อขมครับหลวงพระบางอุดมไซหนองเขียว พงสาลีซำเหนือเชียงขวางหลวงน้ำท่าครับพี่น้องหน้าเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าที่กินหน่อไม้ขมนะครับ ปลาครับ ปลาเก็ดปลากด ปลาในครับตัวใหญ่เลยครับ ปลาแห้งกระลายเนื้อแห้งกระลายครับตลาดนี้ครับ อันนี้จะเป็นพื้นท้องปลาครับพี่น้อง เอาไปมกกันนะครับ ซีนแห้งลมควันครับ เอาไปเฮ็ดเมนูออหลามลามซีนหมูบ้านแล้วก็หมูป่าแล้วก็มีลามพวกปลาแห้งครับพี่น้อง ซีนครับจะซีนอย่างพี่น้องนกสองตัวร้านนี้นะ Hello Hello you hello hello โอ้ <laughs> จะเป็นอีกซอยหนึ่งครับที่มีผลไม้ขายครับพวกสตรอเบอรี่ มะขามสุกครับพี่น้องโอ้พี่น้องเลย หน่อไม้หลายครับ หน่อขม ขายรถเท่าไดไหมคะสินะ
อันนี้โลหนึ่ง150,000
อ๋อ150,000เนาะโดย
อันนี้ฟอง40
อ๋อตัวที่ยังบ่ปอกแม่นขายโลละ40,000กีบตัวที่ปอกแล้วเพิ่นขายอยู่ที่โลละ150,000ครับ พ่วงปลาครับพี่น้องนี่อันนี้ขายยังไงไหมค้านี่
พวกนึง20,000
20,000กีบเนาะปลาหยังอันนี้
อันนี้ปาก
ปลาปากเนาะอ๋อเอาซื้อซอยพวงนึง ปีกินแมลงพี่น้อง
เป็นฮ้อนๆเนาะ
แม่น
กับข้าวเหนียว
แม่น โดย แล้วกุ้งนี่ขายยังไงไหมค้า
ขีดหนึ่ง25,000
ขีดหนึ่ง25,000กีบเนาะ อันนี้กุ้งหยังอันนี้เอิ้นกันนะ
อันนี้กุ้งน้ำแม่กุ้งน้ำใหญ่
อ๋อเอาไปทอดบ่เนาะกินแซ่บๆนี่พี่น้อง
ทอดก็ได
เอาขีดนึงเอาขีดนึง
้ตำแจ่ว
ทอดก็ได้ตำแจ่วก็ได้
อันนี้โลหนึ่ง200,000
โอ้ได้หลายเนาะแม่ค้าเนาะ
ได้หลาย ตื้มให้
ขอบใจเด้อ อู้พี่น้องปลาสดๆเลยแม่นี่ สบายดีสบายดี <laughs> ขายยังไง รสโซหาอะไรมันหวานกระมู เอาให้หน่อยเอาส้มกินส้มซิมส้ม ส้มเขียวหวานงามๆขายอยู่ที่โลละ25,000กีบครับ มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยครับ อ่ะแม่ค้า บ่ต้องทอนเด้อเอาเลย ส้มครับ อันนี้ปี้ยังไหมคะอันนี้
เอ็น
ขายไม่เท่าใดนี่
ไม่ละ2,000
มาละ2,000กีบเนาะกินควายวะ
อันนี้หมู
หมูเนาะ
อันนี้ควาย
มาละ2,000กีบเอาค่อย10,000ได้ไหมคะเด้อ
พันบ่
หน่วย หวานเนาะ ออกหวานพี่น้อง หวานขนาดเลย อันนี้ใส่วะเนาะ
ใส่หมู
ใส่หมู
อันนี้ตับ
ตับอันนี้มันยังไม่อันนี้
ปิ้งนม
อ๋อปิ้งพวงนมพี่น้อง
ใจ
ไปเมื่อวันนี้ครับไปของกินละ สมนั้นหนึ่งครับพี่น้อง หลังเทือมันหายเปียครับเมื่อกี้นั่งรถมามืดมือเลย จากเดบินฟูมาเมืองไซแขวงอุดมไซ ใช้เวลา9 ชั่วโมงครับ มาซ่ามาเสียเวลาในด่านครับพี่น้อง ตรวจเอกสารตรวจวีซ่าฝรั่งนะ